สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ ครูแก้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูแก้วจะนำเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันแม่นะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับความสำคัญสาระการเรียนรู้ และก็ไปถึงหน่วยการเรียนรู้ คุณครูแก้วอยากให้เด็กๆได้มาดูนะคะ มาดูเกี่ยวกับราชประวัติของ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะของเรา ว่าท่านมีพระราชกรณียกิจอะไรกันบ้าง ให้เด็กๆรับชมกันได้เลยค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เคียงคู่พระบารมี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาตลอดรัชสมัย เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ ทรงฟื้นฟูรักษามรดกทางธรรมชาติให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ รวมถึงการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการ ทั้งด้านการแพทย์ การสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การศึกษา การศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ล้วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร สภาพสังคม และความเจริญทางวัฒนธรรมของไทย
เด็กๆจ๋าเมื่อเด็กๆได้ชมพระราชกรณียกิจของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วนะคะ คุณครูจะนำเด็กๆมาได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับ ความสำคัญของวันแม่นะคะ ซึ่งจะเป็นวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติของเรานะคะ เด็กๆเคยเห็นพระบรมราชินีนาถไหมคะ ที่ในทีวีนะคะ จะมีการถ่ายทอดทุกวัน วันนี้ก็มีการถ่ายทอดเยอะมากนะคะ ดอกไม้ประจำสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ ซึ่งเป็นดอกมะลิ ดอกมะลินี่มีสีขาว มีกลิ่นหอม แสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์ที่แม่มอบให้กับลูกนะคะ เห็นไหมคะแต่ละภาพเนี่ยเป็นมาลัยมาลัยนะคะ เราในฐานะที่เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่ คุณแม่ทนุถนอมเลี้ยงดูเราตั้งแต่อยู่ในท้องออกมาเป็นทารกยังไม่รู้จักอะไรนะคะ จนโตมาเราใช้ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยดอกมะลิไปกราบที่ตักคุณแม่นะคะระลึกถึงพระคุณของคุณแม่นะคะ นะคะเห็นไหมคะเด็กลูกยังเล็กอยู่คุณแม่ก็ทนุถนอมให้ลูกได้ดื่มนมนะคะดื่มนมจากเต้าของคุณแม่ซึ่งเป็นอาหารที่มีประโยชน์ที่สุดนะคะที่ลูกได้รับจากคุณแม่นะคะเห็นไหมคะการเลี้ยงดูลูกนะคะกว่าลูกน้อยจะเติบใหญ่ขึ้นมาเราควรปฏิบัติตัวเป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณแม่นะคะแม่ซึ่งเป็นคำสั้นๆแต่มีความหมายมากนะคะ หลังต่อจากนี้ไปเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมา ทำการ์ดนะคะการ์ดเพื่อที่จะมอบให้กับคุณแม่มาทำการ์ดพร้อมกับครูแก้วเลยค่ะ จ้าเด็กๆจ้าครูแก้วจะนำเด็กๆมารู้จักคำว่าการ์ดวันแม่นะคะซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านควนยวนสังกัดเทศบาลตำบลโคกม่วงของเรานะคะก็จะให้เด็กๆได้ทำการ์ดมอบให้กับคุณแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะเขียนชื่อ ของตัวเองชื่อสกุลและก็ชื่อเล่นมาให้ด้วยนะคะ นะแล้วก็มอบให้กับคุณแม่และอย่าลืมกราบที่ตักคุณแม่นะคะอ้าวนะคะดูกันค่ะคุณครูจะมีภาพนะคะภาพนี้ยังไม่มีสีสันยังไม่ได้ระบายสีภาพคุณครูอยากให้เด็กๆร่วมกับผู้ปกครองนะคะระบายสีภาพการ์ดและเขียนชื่อนะคะเขียนชื่อเสร็จแล้ว เด็กๆเอาการ์ดเนี้ยไปมอบให้กับคุณแม่นะคะเอาทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆได้มาดูว่าระบายสีภาพอย่างไรมันจะได้ออกมาสวยงามเห็นไหมคะเด็กๆนะคะก็จะมีภาพที่คุณครูระบายเป็นภาพให้เด็กๆได้รู้นะคะเป็นภาพที่เด็กๆว่าอาจจะไม่ใช้สีเหมือนกับที่คุณครูระบายให้ดูก็ได้นะคะเด็กๆมีสีไม้สีเทียนที่บ้านนะคะเด็กๆร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือว่าพี่ๆนะคะช่วยกันระบายสีภาพให้สวยและมอบให้กับคุณแม่แล้วข้างหลังการ์ดนะคะข้างหลังการ์ดเอาเด็กๆดูนะคะข้างหลังการ์ดเนี้ยจะมีภาพว่ารักแม่ เห็นไหมคะภาพคุณแม่จูงลูกอยู่ แล้วมาอ่านตามครูแก้วนะคะ หนูรู้หนูไม่รู้ แม่รักหนูขนาดไหน แต่ในใจของหนู รู้แล้วหนา หนูรักคุณแม่ในทุกครา เมื่อหลับตาลืมตาอบอุ่นใจ วันแม่ปีนี้หนูสัญญาว่า หนูจะเป็นเด็กดีค่ะเป็นเด็กดีครับ เอาเด็กๆจ๋านะคะก่อนที่ จะได้เรียนรู้เรื่องอื่นต่อไปนะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ วันนี้ให้เด็กๆรู้จักการนับจำนวนนะคะ มีจำนวนดอกมะลิในช่องด้านทางซ้ายมือของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าดอกมะลิ ช่องแรกมีดอกมะลิ1ดอก เด็กๆนับตามนะคะ1ช่องที่2นับสิคะลูก1 2มี2ดอก ช่องที่3นะคะ นับตามคุณครูนะคะ1 2 3มี3ดอกนะคะ แล้วทีนี้ให้เด็กๆโยงภาพกับจำนวนนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ด้านนี้จะมีจำนวนตัวเลขนะคะ เลขอะไรเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมคะช่องแรก เลข2พูดตามคุณครูนะคะ เลข2ช่องต่อมาค่ะ เลข3ถัดมาค่ะ เลข1เมื่อเด็กๆรู้จักจำนวนของตัวเลขแล้วมาดูว่าฝั่งทางนี้มีดอกมะลิช่องไหน ตรงกับจำนวนตัวเลขบ้างนะคะ ช่องแรกดอกมะลิ1ดอกให้เด็กๆโยงไปหาเลข1ช่องที่2นะคะ มีดอกมะลิจำนวน1 2 2ดอกโยงไปหาเลข2นะคะ ช่องที่3ดอกมะลิมีจำนวน1 2 3ให้เด็กๆโยงไปหาเลข3นะคะทีนี้เด็กๆทำได้นะคะใบงานต่อไปค่ะ มาดูนะคะ อ้าวเด็กๆรู้จักไหมคะนี่คือดอกอะไรเอ่ยเมื่อกี้ครูแก้วให้ดูไปแล้วนะคะ ดอกมะลิค่ะอ้าวดอกมะลินะคะ เด็กๆเห็นเป็นสีขาวสวย แต่เด็กๆสามารถแต่งแต้มสีตามที่เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆอาจจะเป็นดอกมะลิสีฟ้า สีชมพู แล้วที่เป็นรังไข่ตรงนี้นะคะ เป็นรังดอกของดอกมะลิเนี่ย เด็กๆจะใส่สีอะไรก็ได้นะคะ ให้สวยงามนะ แล้วให้คุณแม่คุณพ่อช่วยกับเด็กๆนะคะ เรามาระบายสีพร้อมกับลูก แล้วอย่าลืมนำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ขอให้เด็กๆของครูแก้วทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก่อนจากการเด็กๆจ้าอย่าลืมนะคะ ล้างมือด้วยเจลทุกครั้งนะคะ และก็ก่อนออกจากบ้านต้องสวมแมสเพื่อป้องกันโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด-19 นะคะ คุณครูรักเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ